สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้พอใจพามาทำเมนูก้อยปูแป้งนะครับผมพวกเราเพิ่งไปหามาจากบนเขานะครับผมเราก็จะก้อยให้ดูสดๆนะครับก้อยกินกันสดๆแบบนี้เลยนะครับผมอย่าดราม่านะครับผมนะครับวิถีชีวิตวิธีการกินของพวกเราชาวอีสานนะครับขนาดบางคลิปเขาเจ้าเฮงไตง่วมๆอยู่ในถาดตำมะฮงกินสดๆตอนน้องยังไตอยู่กับกินอยู่พี่น้องเอ้ยเราก็สงสารน้องนะครับแต่ว่าน้องแสบ <laughs> นะครับเจ๊ใหม่ก็แกะให้ดูกันเป็นแบบนี้เลยนะครับเราจะไม่ใช้กระดองนะครับเราจะใช้แค่กรรเชียงปูหรือว่าตัวปูนะครับผมนี่กระดองเราก็จะไปย่างต่างหากนะครับแกะเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมเรามาปรุงกันเลยนะครับใส่เครื่องปรุงต่างๆนะครับอันดับแรกผงนัวลงไปตามชอบใจนะครับใส่หน่อยใส่หน่อยใส่ลายใส่ลายพี่น้องเอ้ยเนี่ยทำมาเยอะนะฮะเนี่ยเกลือนิดนึงเชฟใหม่โชว์ฝีมือนะครับวันนี้น้ำปลาลงไปครับผมแน่โอเคแล้วครับหั่นผักไว้นะครับผมหั่นผักไว้สุดท้ายนะครับเราข้าวคั่วหอมๆครับผมพริกป่นหอมๆลงไปพี่น้องเอ้ยมะนาวที่เราเตรียมมาลงไปนะครับสุดท้ายหวานลงไปพี่น้องหวานลงไปนะครับผักหอมนะครับผมต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็คุเลคุเลคุเลเลยครับผมแค่นี้เองครับผมง่ายๆเมนูง่ายๆนะครับเป็นว่าเสร็จนะครับเนี่ยเชฟต่อชิมก่อนเลยชิมแบบ
แซ่บพี่น้องแซ่บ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 แม่งคัก
เนี่ยหลังจากนั้นคนทำก็ต้องชิมด้วยนะครับอืมเชฟใหม่บอกว่าโอเคเนี่ยหลับตามิบๆกันเลยทีเดียวนี่หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก้อยปูแป้งครับผมก้อยปูแป้งเมนูแกมน้ำเกี๊ยงห้วยสันดีเลยครับพี่น้องเอ้ย